สวัสดีครับ ผมก้องนะครับจากบริษัท Modern Air ครับผมวันนี้เราจะมาดูกันนะครับเครื่องฟอกอากาศของ Daikin นะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับผมว่าดียังไงเหมาะกับใครและก็ใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ เอาละครับทุกคนครับทีนี้เรามาดูกันเลยนะของจริงเลยนะว่ามันมีรุ่นไหนบ้างน่าใช้ยังไงนะครับผมเริ่มจากรุ่นแรกเลยนะครับตัวเล็กกระทัดรัดนะครับรุ่นนี้ MC30 ครับเหมาะสำหรับห้องขนาด 21 ตารางเมตรนะครับผมถัดมาครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับหน้าตาสวยงามขึ้นนะครับรุ่นนี้ MC40 ครับสำหรับห้อง 31 ตารางเมตรนะครับ ถัดมาครับรุ่นนี้จริงๆดูไซส์มันเหมือนเท่ากันนะแต่จริงๆแล้วกำลังลมจะสูงขึ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ MC55 ครับสำหรับ 41 ตารางเมตรครับและสุดท้ายครับตัวใหญ่สุดนะครับผม รุ่นนี้ MCK55 นะครับโทษที ขนาดห้อง 41 ตารางเมตรเท่ากันแต่ดูตัวเครื่องมันใหญ่แค่จริงนะฮะเพราะมันเพิ่มระบบน้ำเข้ามานะครับตัวนี้จะช่วยเรื่องของการปรับสมดุลความชื้นสัมผัสภายในห้องนะครับ ขนาดเครื่องก็เลยใหญ่ขึ้นแต่ตารางเมตรเท่ากันเนาะทั้งหมดก็มีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันที่จัดจำหน่ายนะครับเอาละครับผมเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยเนาะนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับเจ้าตัวจิ๋วของเรานะครับ MC30 ครับ MC30 เนี่ยเหมาะกับห้อง 21 ตารางเมตรด้วยกันนะครับผมแต่เอาที่จริงแล้วถ้าสมมุติว่าห้องใครเล็กกว่านี้พี่หนูจะใช้ได้ไหมห้องหนูแค่ 15 ตารางเมตรโอ้ยิ่งดีฮะก็ยิ่งสะอาดเร็วยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับผมแต่ไม่ควรเกิน 21 ตารางเมตรนะครับผมสำหรับแผ่นกรองของรุ่น MC30 เนี่ยนะครับผมตัว HEPA นะครับมี ตัวเคลือบไฟฟ้าสถิตด้วยนะครับซึ่งข้อดีเลยของรุ่นนี้เนี่ยคือรูลมมันจะใหญ่นะครับผมอากาศผ่านได้ดีนะครับทำให้เสียงเนี่ยเงียบนะครับผมแล้วก็เก็บฝุ่นได้ดีด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องมีรูที่เล็กเหมือนแบรนด์อื่นนะฮะนี่คือจุดเด่นเลยที่เอาตัวนี้เข้ามาเคลือบไว้นะครับผมในตัวแผ่น HEPA สำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะครับข้อดีเลยก็คือนอกจากจะมีตัว HEPA อันหนึ่งตัวนี้รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับในปัจจุบันนี้ฝุ่น PM 2.5 โอ้โหมันกวนใจเราเหลือเกินเนี่ยนะครับผมเรื่องสุขภาพมันค่อนข้างสำคัญตัวนี้ก็จะมีตัว PM 2.5 กรองได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับเพราะคุณสมบัติของ HEPA filter ทำได้และข้อดีของ HEPA ของรุ่นนี้นะฮะ มีเคลือบไฟฟ้าสถิตด้วยนะฮะผมข้อดีเลยก็คือจะช่วยเรื่องจับฝุ่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วอากาศเนี่ย flow ได้ดียิ่งขึ้นช่วยทำให้เสียงเขาค่อนข้างเงียบมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับท้องตลาดกับแบรนด์อื่นๆนะเนาะ ถัดมานะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ที่ผมคิดว่าค่อนข้างดีมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นในท้องตลาดเลยก็คือรุ่นนี้จะมี carbon filter ด้วย นั่นหมายความว่าตัวนี้นอกจากจะกรองฝุ่นได้ กรองกลิ่นได้อีกด้วยนะครับผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มค่านะสำหรับรุ่นเริ่มต้นที่ราคาไม่สูงมากและมีคุณสมบัติครอบคลุมแบบนี้นะครับผมส่วนภายในเนี่ยผมจะแกะให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เริ่มจากชั้นแรกเนาะ ในส่วนนี้เขาเรียกตัวฟิลเตอร์หยาบนะฮะตัวนี้เราก็ ทำความสะอาดเองได้ครับเราไม่ต้องเปลี่ยนนะ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดบ่อยแค่ไหนนะครับก็นำมาล้างได้นะครับถัดมาคือชั้นด้านในเนี่ยอันนี้คือตัว carbon filter ตัวนี้คือคุณสมบัติเรื่องการกรองกลิ่นนะครับที่ผมบอกไว้นะฮะตัวนี้ต้องเปลี่ยนทุกๆ3เดือนนะครับให้ดีนะและถัดมาครับผมสุดท้ายตัว HEPA ที่ผมพูดไว้เมื่อกี้ที่มีเครื่องไฟฟ้าสถิตนะฮะตัวนี้เปลี่ยนทุกๆ2ปีนะครับผมซึ่งข้อดีเลยตัวนี้ก็อย่างที่เรียนไว้คือพอมันเครื่องไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันช่วย จับฝุ่นได้ดียิ่งขึ้นนะฮะและในเรื่องของการไหลเวียนอากาศมันทำได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับทำให้เสียงเครื่องเนี่ยเงียบเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมผมคิดว่าเมื่อเปรียบเทียบกับในท้องตลาดสำหรับรุ่นเจ้าจิ๋วตัวนี้ก็จริงเนี่ยแต่คุณสมบัติแหมผมว่าครบเครื่องนะน่าใช้ครับตัวนี้ เรามาดูรุ่นถัดไปเนาะ เอาละครับเรามาเริ่มที่รุ่นต่อไปนะครับผมรุ่นนี้ครับคือรุ่น MC 40 นะครับเนี่ยนะครับตัวใหญ่ขึ้นเนาะเห็นไหมดูหน้าตาสวยงามนะ เหมาะกับห้องไซส์31 ตารางเมตรนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีจุดแรกเลยที่ผมชอบมากสำหรับรุ่นนี้นะก็คือ ลมเนี่ยฮะปกติเครื่องฟอกอากาศในท้องตลาดส่วนมากนะบางรุ่นก็จะเข้าด้านหลังนะฮะซึ่งข้อเสียของรุ่นที่ลมเข้าด้านหลังเลยก็คือเราไม่สามารถวางชิดกำแพงได้มันค่อนข้างเกะกะเนาะเวลาไปวางในห้องนอนหรือห้องอะไรที่มีพื้นที่จำกัดนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ย ด้วยความที่ว่าสรีระของเขาเนี่ยผมจะพลิกให้ดูนะด้านหลังจะเป็นทึบเราสามารถวางชิดกำแพงเลยเนี่ยผมเปรียบตัวผมเป็นกำแพงนะเห็นไหม ด้านข้างคือลมที่ดูดและสามารถดูดจากด้านล่างได้ด้วยนะฮะมันดึงฝุ่นได้ดีมากๆนะฮะ ทีนี้แล้วเนี่ยตามหลักพลศาสตร์แล้วเนี่ยเมื่ออากาศมันถูกดูดจากด้านข้างด้านหน้าพร้อมกันเนี่ยมันปล่อยมาข้างบนเนี่ย แล้วข้างบนค่อนข้างจะ perfect อย่างนึงฮะจะเป็นจุดปล่อยอากาศจะโล่งๆอย่างนี้หมดเลยนะฮะซึ่งข้อดีก็คือมันจะไม่ได้ถูกบีบลม ข้อดีของรุ่นนี้เลยก็คือมันออกแบบมาเพื่อลดเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะมากๆกับการใช้ในห้องนอนบางคนที่แหมกลัวอยากได้เครื่องฟอกอากาศนะแต่แบบ กลัวเสียงดังกลัวนอนไม่หลับนะฮะรุ่นนี้ผมคิดว่าตอบโจทย์แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างน่าจะเงียบมากๆเลยนะฮะในตลาดนะครับผม ในส่วนของแผ่นกรองนะครับผม จริงๆรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เป็นพี่ใหญ่ขึ้นนะครับผมแน่นอนดูเครื่องที่ใหญ่ขึ้นกำลังดูดมากขึ้นแน่นอนก็ต้องฟอกอากาศได้มากขึ้นนะครับเช่นเดิมครับถ้าขนาดห้องเราไม่ถึง31ตารางเมตร ก็ยิ่งสะอาดไวขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านเนาะเรื่องความเหมาะสมของขนาดห้องนะครับส่วนแผ่นกรองเนี่ยครับตัวนี้ก็จะมีคาร์บอนเช่นกันนะครับเป็นส่วนแรกนะครับทีนี้คาร์บอนตัวนี้แน่นอนก็จะเป็นรุ่นพี่ก็จะ up จากระดับจาก ตัวเล็กขึ้นมานะครับผมจากเป็น ผงถ่านนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนอัดเลยนะครับผมซึ่งก็แข็งแรงมากๆนะครับ ถัดมาครับก็เป็นตัวแผ่น HEPA ซึ่ง HEPA ตัวนี้เคลือบไฟฟ้าสถิตเช่นเดิมนะฮะแต่จะหนาขึ้นนะครับผมเมื่อกี้ที่เราพูดกันไว้ว่าถ้าเป็นรุ่นเล็กเนี่ยจะใช้ได้ 2 ปีใช่ไหมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมจริงๆมันคุ้มค่ามากเพราะว่า HEPA เนี่ยใช้ได้ถึง 10 ปีเลยนะฮะในขณะที่คาร์บอนเนี่ย ตลอดอายุการใช้งานเลย นอกจาก การใช้งานแล้วนะครับมีแผ่นกรอง HEPA กรองฝุ่นเครื่องไฟฟ้าสถิตแล้ว ตัวนี้นะครับข้อดีอีกเลยก็คือยังมีในส่วนของเทคโนโลยี steamer ครับผมเทคโนโลยี steamer เนี่ยครับผมผ่านการทดสอบแล้วนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะว่าสามารถยับยั้งตัวโควิด -19 ได้ถึง 99.9% เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับเทคโนโลยีตัวนี้ถูกใส่มาในเครื่องฟอกอากาศ Daikin รุ่นนี้ด้วยนะครับผมนอกจากจะฆ่าเชื้อช่วยยับยั้งขอโทษนะช่วยยับยั้งเชื้อ virus แล้วนะครับผมยังช่วยในเรื่องของการ ขจัด สิ่งสกปรกภายในแผ่นกรองและ แผ่นคาร์บอนทำให้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกับเจ้าค่าตัวของเขาเนี่ย กับการ maintenance ที่ผมคิดว่าค่อนข้างต่ำมากๆนะเมื่อเปรียบเทียบแบบแบรนด์ในท้องตลาด น่าสนใจไม่น้อยรุ่นนี้นะครับไม่เกิน 31 ตารางเมตรนะ เดี๋ยวมาดูกันรุ่นต่อไปว่ามันจะมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวรอดูเลยครับเอาละครับมารุ่นถัดมาเลยนะครับผมรุ่นนี้ครับรุ่น MC55 นะครับสำหรับห้อง 41 ตารางเมตรนะครับหลายคนสงสัยว่าผมถืออะไรอยู่เนี่ยนี่มันคือรีโมทนะฮะรุ่นนี้ก็ ไฮโซขึ้นมายกระดับมาจากตัวเล็กนะฮะจริงๆตัวไซส์มันอาจจะเท่ากันก็จริงนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยกำลังดูดของลมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมจึงสามารถรองรับห้องได้ถึง 41 ตารางเมตรนะครับผมเช่นเดิมครับสำหรับท่านใดที่ห้องมีขนาดเล็กกว่านี้แต่อยากได้ความสะอาดอย่างรวดเร็ว อยากจะเอาตัวนี้ไปใช้สามารถไหมแน่นอนครับสามารถครับมันก็ยิ่งทำให้เกิดความรู้สึกนะครับในเรื่องของการทำความสะอาดแล้วเราก็สัมผัสได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมเพิ่มความสะดวกสบายนะครับผมไม่ต้องลุกมาปิดเปิดหน้าเครื่องนะฮะอยู่บนที่นอนอยู่บนโซฟาหรือแม้แต่จุดไหนในบ้านเราในระยะที่รีโมทยิงสัญญาณไวเลสถึงเนี่ยครับก็แน่นอนก็สามารถเปิดปิดผ่านรีโมทหรือแม้กระทั่งปรับแรงลมตั้งค่าทุกอย่างผ่านรีโมทได้นะครับผมก็สะดวกสบายเพิ่มขึ้นนะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับจริงๆแล้วระบบเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับรุ่นที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้คือรุ่น MC40 นั่นเองนั่นก็คือแน่นอนครับส่วนประกอบเหมือนเดิมนะข้างในหน้าตามันเหมือนกันนะก็จะมีคาร์บอนเหมือนเดิมมี HEPA เหมือนเดิมนะครับผมและแน่นอนครับเทคโนโลยี Steamer เช่นเดิมนะครับผมซึ่งจุดเด่นเลยก็อย่างที่เรียนครับเทคโนโลยี Steamer ซึ่ง ได้รับการทดสอบแล้วนะครับจากที่สถาบันในญี่ปุ่นนั่นเองว่าสามารถยับยั้ง เชื้อโควิด -19 ได้นะครับได้ถึง 99.9% เลยนะครับ นอกจากป้องกันฝุ่น ไข้หวัดแล้วนะครับเนี่ยมันน่าใช้ไหมตัวนี้ และตัวนี้จุดเด่นที่เพิ่มเติมมาจากรุ่น 40 นะฮะผมเรียก 40 แล้วกันนะสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือตัวนี้จะเพิ่มเทคโนโลยี Active Plasma Ion ขึ้นมาอีก คืออะไร มันเป็นการยิงประจุออกไปช่วยจับฝุ่นนะครับฆ่าเชื้อในอากาศยับยั้งกลิ่นนะครับผมซึ่ง เอาแน่นอนละว่าเมื่อกี้นี่ที่เรารู้ก็คือเรากรองฝุ่นได้เรามี steam เทคโนโลยี steamer ฆ่าเชื้อภายในเครื่อง รุ่นนี้ไฮโซขึ้นมาอีกฮะออกไปจัดการภายนอกด้วย เพราะฉะนั้น รุ่นนี้จริงๆผมแนะนำว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะ perfect ที่สุดอันนี้บอกตรงๆว่าส่วนตัวที่บ้านก็ใช้รุ่นนี้อยู่ด้วยนะฮะอันนี้จากประสบการณ์ใช้งานจริงเลยก็บอกว่าค่อนข้างประทับใจนะเพราะว่าหนึ่งคือเงียบมากนะครับสำหรับ กล้องเนี่ย ที่บ้านเนี่ยเราห้องผม 16 ตารางเมตรเท่านั้นเองนะผมใช้รุ่นนี้เลยเพราะว่าผมอยากให้สัมผัสถึงความสะอาดอย่างรวดเร็วนะครับผมซึ่งประทับใจนะครับผมรุ่นนี้เรื่องเสียงเงียบนะครับการดูดการกรองอากาศที่ดีนะครับผมซึ่งสำหรับท่านใดที่สนใจห้องผมก็ 15 ตารางเมตรเหมือนเมื่อกี้ดู MC40 ไว้ อย่างนี้ผมจะใช้ 55 ได้ไหม ได้ครับยิ่งดีนะครับก็ยิ่งสะอาดเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็มีระบบช่วยในเรื่องของตัว Active Plasma Ion ด้วยนะครับผมน่าใช้ครับรุ่นนี้นะครับและค่าตัวก็ไม่แพงด้วยเนาะส่วนแผ่นกรองเช่นเดิมครับก็ 10 ปีสำหรับ HEPA และคาร์บอนก็ตลอดอายุการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวรอดูรุ่นถัดไปครับ เอาละครับมาถึงรุ่นสุดท้ายของเรานะครับคือรุ่น MCK 55 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ตัวแหมอาจจะดูใหญ่เนาะแต่จริงๆแล้วตารางเมตรเท่ากับตัวก่อนหน้านี้นะครับก็คือ 41 ตารางเมตรเท่ากับรุ่น MC55 นะครับผม ในส่วนของคุณสมบัติที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับตัวนี้จะเพิ่มระบบน้ำนะฮะเรียกกันง่ายๆเนาะหรือเรียกอย่างคือระบบที่เพิ่มเติมเรื่องของ ความชื้นสัมผัสภายในห้องนะฮะถามว่ามันช่วยเรื่องอะไรนะฮะยังเหมาะกับสำหรับหลายท่านนะที่เป็นห้องนอนนี่ผมเน้นเลยนะห้องนอนค่อนข้างเหมาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าแทบจะ 90 90 90ถึง 99%น่ะนะฮะส่วนใหญ่ทั่วนี้นอนห้องแอร์กันหมดอยู่แล้วนะครับแน่นอนแอร์เนี่ย condense น้ำออกเนาะจะทำให้ห้องเนี่ยเกิดสภาวะแห้งนั่นเองสังเกตหลายท่านเนี่ยตื่นมาในตอนเช้าเนี่ยฮะรู้สึกคอแห้งมาก ผิวแห้งโพรงจมูกแห้งเนี่ยฮะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของไปปรับสมดุลความชื้นสัมผัสภายในอากาศนะครับให้อยู่ระดับค่าสมบูรณ์นั่นเองนะครับผมซึ่ง ระบบน้ำเนี่ยหลายท่านอาจจะกังวลว่าโอ้โหพี่อย่างนี้เนี่ย น้ำทำตลอดเวลาจะชื้นไหมฮะจริงๆก็จะมีเซ็นเซอร์ตัดนะครับผมถ้าอยู่ในระดับเข้าความชื้นสัมผัสที่เหมาะสมแล้ว ระบบเขาก็หยุดการทำงาน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวนี้ต้องเติมน้ำเนาะ แน่นอนมีน้ำมาองค์ประกอบ การเติมน้ำก็ไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนอากาศแห้งก็ต้องเติมบ่อยหน่อยนะครับช่วงไหนที่ความชื้นในอากาศเยอะอยู่แล้วช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ อาจจะต้องใช้เวลานานๆเติมทีนะครับเพราะว่าความชื้นมันเหมาะสมอยู่แล้วในอากาศนะครับผม สำหรับแผ่นกรองรุ่นนี้ก็เหมือนกับรุ่น MC55 นะครับมี คาร์บอนมี HEPA นะครับเหมือนกันนะครับผมและในส่วนของตัวเทคโนโลยี steamer ก็มีเช่นกันนะครับผมและยังไม่ลืมระบบ Active Plasma Ion ใช่ไหมแน่นอนมีเหมือนกันนะเพราะเป็นรุ่นพี่ใหญ่ จริงๆ รุ่นนี้ระบบจะคล้ายคลึงกับรุ่น MC55 เลยนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งมีอะไรบ้างมี Active Plasma Ion นะฮะยิงประจุไปนะฮะมี HEPA filter แบบเดียวกันเลยที่เคลือบ Electrostatic หรือไฟฟ้าสถิตเหมือนกันนะครับมี Carbon filter เช่นกันนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยี Steamer ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทดสอบแล้วในญี่ปุ่นนะครับว่าสามารถยับยั้ง โควิด -19 ได้ถึง 99.9% เลยนะครับ มีเทคโนโลยีนี้ในเครื่องฟอกอากาศ Daikin ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรุ่นนี้ก็ต้องบอกตรงว่าเป็นรุ่นที่ perfect สุดนะแต่แน่นอนก็ราคาอาจจะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมก็เหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่อง ความชื้นในห้องมันน้อยมันแห้งนะฮะก็จะตอบโจทย์สำหรับท่านที่มีปัญหานะครับผมตรงนี้เช่นเดิมครับห้องไม่เกิน 41 ตารางเมตรแต่ถ้าห้องเล็กกว่านี้ก็ยินดีครับยิ่งใช้ง่ายนะครับก็ยิ่งทำให้รู้สึกสัมผัสได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเหมือนกับรุ่น MC55 นะครับผมสามารถสั่งปิดเปิดปรับเวลาทุกอย่างได้หมดนะครับผ่านรีโมทคอนโทรลนะครับผมเป็นไงบ้างครับ สำหรับเครื่องฟอกอากาศ Daikin นี่เรามีทั้ง4รุ่นด้วยกันเนาะน่าใช้ทุกรุ่นเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ สำหรับลูกค้าในแต่ละท่านนะครับผมว่าห้องอะไรแบบไหนใช้งานยังไงแต่ รับประกันเลยว่าดีทุกรุ่นนะครับผมน่าใช้ทุกรุ่นนะครับผม เอาละครับทุกคนมาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับผมเราจะมาทำการทดสอบจริงกันเลยนะครับสำหรับเครื่องฟอกอากาศ Daikin นะครับผมขณะนี้เราทำการทดสอบอยู่ในสตูดิโอนะครับซึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับผมเราจึงทำการทดสอบด้วยกัน2จุดด้วยกันจุดแรกเลยคือ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะอยู่ห่างจากตัวเครื่องนะครับส่วนจุดที่2นั่นก็คือเป็นส่วนที่ลมออกจากเครื่องเลยนะครับผมเราจะทำการทดสอบด้วยการฉีดสเปรย์ฝุ่นนะครับผมเพื่อวัดปริมาณฝุ่น PM 2.5 นะครับ จาก 999 หน่วยจะลงมาเหลือ 100 หน่วยโดยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเรามาดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลการทดสอบของเครื่องฟอกอากาศ Daikin ครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้ข้อมูลที่เชิงลึกกว่านี้นะครับผมสามารถติดต่อกับเราได้เลยนะครับที่ทางบริษัท Modern Air นั่นเองทุกสาขานะครับตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมยังไงก็ถ้าสนใจและถูกใจคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามเราในคลิปต่อไปได้เลยยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับ